อ้ายเกิดมาเป๋นคนหัวหลวง มันเจ็บในทรวงมันแสนน้อยใจ๋ เกิดมาหัวหลวงจะหื้อเยียะอย่างใด สาวๆ ตี้ไหนตึงบ่ใค่ได้คนหัวหลวง ตวยจีบน้องมาเป๋นปี๋ น้องบ่หื้อจี๋ แล้วจะหื้อเยียะอย่างใด
ใส่วงเอาก่ะ ใส่วงเอาก่ะ
ในเมื่อคิงเป๋นคนหัวหลวง อี่น้องพุ่มพวงเปิ้นบ่ใค่ได้ เกิดมาเป๋นคนหัวหลวง เจ็บปวดช้ำทรวง แล้วจะหื้อเยียะอย่างใด เกิดมาเป๋นคนหัวหลวง หมวกกันน็อกเบอร์ 28 ยังใส่บ่ได้ ในเมื่อคิงเป๋นคนหัวหลวง อี่น้องพุ่มพวงเปิ้นบ่ใค่ได้ เกิดมาเป๋นคนหัวหลวง เจ็บปวดช้ำทรวง มันแสนน้อยใจ๋ เกิดมาเหมือนคนมีก๋รรม อันนั้นก็ดำ อันนี้ก็ใหญ่ เกิดมาเป๋นคนหัวหลวง หมวกกันน็อกเบอร์ 56 ก็ยังใส่บ่ได้ หัวคิงหลวงคิงตึงบ่เกยฮู้ หัวคิงหลวงคิงตึงบ่เข้าใจ๋ หัวคิงหลวงแล้วคิงจะเยียะอย่างใด หัวคิงหลวงหื้อคิงไปต๋ายเหียไป เย้ เย้ เย้
เอ้ เอ้